สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดวงดีสองห้าสองห้า Channel นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็น เด่นบนนะคะ สูตรตัวเดียว คลิปนี้จะมีทั้งหมดสองสูตรนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ วิธีคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่งหลักหมื่น ใช้รางวัลเลขหน้านะคะ หมุนครั้งที่หนึ่ง หลักร้อย แล้วก็หลักสิบนะคะ สี่นะคะ บวกเก้าหลักร้อยเป็นสิบสาม สิบสามนะคะ บวกเก้าหลักสิบเป็นยี่สิบสองนะคะ ตัวเลขที่ได้ก็คือสอง เลขที่ออกนะคะแปด ห้าสองนะคะ เข้าที่สองนะคะ หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ หนึ่งนะคะ บวกห้าเป็นหกบวกสองนะคะเป็นแปด ได้แปดนะคะ เข้าที่แปดนะคะ หลักร้อย ต่อมานะคะเก้า หลักหมื่นนะคะ บวกหก หลักร้อยนะคะได้สิบห้า สิบห้านะคะบวกศูนย์นะคะก็เป็นสิบห้านะคะ เลขเด่นตัวเดียวที่ได้นะคะก็คือห้า เข้าที่ห้านะคะหลักสิบ ต่อมานะคะศูนย์ บวกหนึ่งนะคะหลักร้อย บวกสามนะคะ หลักสิบ ได้สี่นะคะ เข้าที่สี่นะคะหลักสิบ ต่อมานะคะเจ็ด หลักหมื่นบวกเจ็ดหลักร้อยเป็นสิบสี่ บวกสี่หลักสิบนะคะเป็นสิบแปดได้แปดนะคะ เข้าที่แปดหลักหน่วย ต่อมานะคะเจ็ดหลักหมื่น บวกแปดนะคะหลักร้อยเป็นสิบห้าบวกสี่นะคะหลักสิบ เป็นสิบเก้านะคะได้เก้า เข้าที่เก้าหลักสิบนะคะ ส่วนตัวเลขงวดถัดไปนะคะ ห้านะคะหลักหมื่น บวกนะคะเก้า หลักร้อย บวกห้านะคะ หลักสิบ ห้าบวกเก้านะคะเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกห้านะคะ ได้สิบเก้า สูตรที่หนึ่งนะคะตัวเลขที่ได้นะคะก็คือเก้านะคะ ต่อไปนะคะ สูตรที่สองนะคะ สูตรที่สองนะคะ วิธีคำนวณนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ ใช้รางวัลเลขหน้านะคะ หมุนครั้งที่สอง หลักร้อยนะคะ บวกตามด้วยสี่คงที่ หนึ่งบวกสี่นะคะ ได้ห้า เข้าที่ห้าหลักสิบนะคะ งวดถัดมานะคะ หนึ่งบวกสี่นะคะ ได้ห้า เข้าที่ห้าหลักหน่วยนะคะ งวดต่อมานะคะ สองบวกสี่นะคะ ได้หกนะคะ เข้าที่หกหลักหน่วย งวดถัดมานะคะ ศูนย์บวกสี่นะคะ เข้าที่สี่หลักสิบ ต่อมานะคะ ห้าบวกสี่นะคะ ได้เก้า เข้าที่เก้าหลักร้อยนะคะ ส่วนงวดที่ผ่านมานะคะ ห้าบวกสี่ได้เก้านะคะ เข้าที่เก้า หลักสิบ ส่วนตัวเลขงวดถัดไปนะคะ ห้านะคะ หลักร้อย บวกหนึ่งนะคะ ห้า ขอไปค่ะ ห้าบวกสี่นะคะ ได้เก้านะคะ สูตรที่สองนะคะ ตัวเลขที่ได้ก็คือเก้านะคะ ส่วนสูตรที่หนึ่งเนาะ ตัวเลขที่ได้ก็คือเก้าเหมือนกันนะคะ สองสูตรนะคะ เดินมา ระยะการเดินเท่ากันนะคะ เดินตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออก แปดห้าสองนะคะ เดินมาทั้งหมด หกงวดนะคะ งวดต่อไปเนาะ ถ้าไม่หลุดนะคะ ก็เป็นงวดที่เจ็ดนะคะ คลิปนี้นะคะก็ ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ